สวัสดีครับวันนี้ขออนุญาตมาอัปเดตเตารุ่น หยดน้ำอัปเกรดจัมโบ้วิจานะครับนะมาดูเอกลักษณ์ทั่วๆไปนะครับวันนี้เร่งอยู่ใกล้แล้วนะครับประมาณ 90% แล้วนะครับเดี๋ยวจะได้เห็นกันในเร็วนี้นะครับไป รายละเอียดเบื้องต้นกันนะครับตอนนี้เรากำลัง เอาไส้เข้าไปนะครับแล้วก็มีการเสริมปลอกความแข็งแรงนะครับพี่จ่าจะมีอะไรจะบอกนะครับที่เห็นด้านหลังนั้นนะครับ ไม่ใช่แค่แผ่นเหล็กอย่างเดียวนะครับเป็นตัวปิดเซรามิกไฟเบอร์ซึ่งเซรามิกไฟเบอร์จะอยู่ด้านหลังเราปิดแผ่นเหล็กหนึ่งแผ่นไปเลยนะครับ นะจะไม่ใช้แบบวางเหมือนเตาขนาดเล็กนะเห็นไหม ด้านในคือเซรามิกไฟเบอร์นะ นี่คือเซรามิกไฟเบอร์ที่หุ้มตัวนู้นส่วนตัวนี้ฝาเริ่มลงตัวแล้วแก้ไขฝาให้ใหญ่ขึ้นนะครับกรอบฝาประตูเนี่ยให้หนาและใหญ่ขึ้นเพื่อการจิกที่แม่นยำและก็ไม่บิดตัวผิดตัวผิดรูปนะครับ ส่วนท่อเราก็ทำแบบนี้นะครับสามารถเปลี่ยนไส้ได้ในอนาคตนะครับ นี่แล้วก็มีโลโก้นะครับ JB ของพี่จ่าอันนี้ เห็นโลโก้ไหมเวลาไฟ เวลามันคายแก๊สเนี่ยนะครับเราจะเห็นแบบชัดเจนเลยเป็นโลโก้ออกมาแบบนี้ของค่าย JB นะครับจริงๆแล้วโลโก้นี่เป็นของค่ายเพลงพี่จ่านะครับแต่เป็นเอกลักษณ์ของพี่จ่าเอง JB คือจ่าบอยนั่นเองนะครับ นี่ ยิ่งใหญ่นะครับไม่ต้องห่วงการเอาถ่านออกโคตรง่ายนะเวลาเปิดประตูปุ้มถ่านร่วงเลยนะครับถ่านร่วงเลยแล้วก็เก็บ เวลาใส่ก็ใส่ไม่ยากครับขึ้นไปเหยียบตรงนั้นเอาถ่านเรียงไว้ไม่ยากครับจริงๆแล้ว size body ตัวนี้ถือว่าโอเคเลยนะครับอาจจะไม่ต้องเปลี่ยนแปลงอาจจะทำไซส์นี้เลยมันไม่ยากเพราะว่าตอนนี้เราอยู่ข้างล่างจะดูเหมือนสูงแต่พอเราขึ้นไปข้างบนนะครับปึ๊บก็พอดีเลยเรียงสุดมือประมาณนี้นะครับเรียงไม้ในสุดมือเราพอดีเลย นะครับทรงนี้ก็โอเคอยู่นะฮะทรงนี้โอเคอยู่แต่นี้โรงเรือนของท่านอาจจะต้องสูงขึ้นมาทำสูงขึ้นประมาณ มี4 เมตรนะครับโรงเรือนต้องมี4 เมตรนะครับ ไม่งั้นมันจะ แต่ว่าเรามีปลอกนะปลอกด้านบนนะครับ ใส่ปลอกปิดกันไฟให้อยู่นะครับน้ำส้มพันไม้ก็จะเป็นลักษณะแบบถอดได้นะครับนี่เราทำหน้าแปลนเอาไว้เวลามันอุดตันแล้วก็แย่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 เข้าไปนะครับแต่เป็นการเชื่อม ซิกนะครับ เวลาท่อตันอนาคตเราก็ถอดหน้าแปลนออกแย่นะครับส่วนชุดน้ำส้มไม้นี่จะเป็นท่อ ตัวใหญ่นะครับ เดี๋ยวหาก่อนที่ไหนวะ อ๋ออยู่นี่ นะครับชุดน้ำส้มพันไม้จะเป็นชุดอลังการชุดที่ใหญ่มากเลยนะครับไม่ต้องไปทำอะไรให้แบบนั้นนี่ก็พอเลยนะครับเป็นชุดท่อ6 นิ้วนะครับ6 นิ้วมีทางออกน้ำนะครับมีทางออกน้ำส้มพันไม้มีชุดที่เวลาเราแย่นะครับเราแย่ในอนาคตเนี่ยนะครับเวลามันอุดตันเนี่ยเราก็แย่ลงมาทะลวงมากองอยู่ในห้องนี้เราก็ใช้เปิดพันได้นะครับนี่ก็คือทางออกของมันนะครับ ต่อไปก็คอยดูนะครับขอเวลาตัวอื่นเนี่ยจะใช้เวลาบอกไปเลยว่าไม่เกิน1 สัปดาห์ต่อตัวนะครับไม่เกิน1 สัปดาห์ตัวนี้ก็นานนิดนึง <laughs> ไม่นิดแหละเป็นเดือนแหละก็ต้องทำเพราะว่าหนึ่งมันมีอะไรใหม่ๆแปลกๆใหม่ที่ช่างหลายๆคนยังไม่รู้นะครับแล้วก็ เริ่มต้นสร้างความแข็งแรงให้มันด้านนอกก็จะปิดเหมือนกันนะครับจะไม่เห็นแบบนี้นะฮะด้านนอกจะเห็นเป็นแผ่นเหล็กเลยเพราะว่าเซรามิกไฟเบอร์เราจะปิดเข้าตุ้มอย่างนี้เสร็จแล้วก็จะใช้แผ่นเหล็กตัวนี้นะครับนี่ เป็นแผ่นเต็มแผ่นเลยนะ เต็มแผ่นเลยครับเข้ารูปเข้าไปจิกปิดฝาไว้เลย คนจะมองไม่ออกว่าเป็นเซรามิกไฟเบอร์อยู่ด้านในนะครับ นี่คือข้อดีของเตาวิจาแบบรุ่นใหม่ๆนะครับ ก็จะไม่เห็นจะไม่คันนะจะไม่เข้าไปแบบโดนเซรามิกแน่นอนก็คือโดนฝังไว้อยู่ด้านหลังเรียบร้อยแล้วนะครับเซรามิกไฟเบอร์แล้วก็มีท่อขนาดใหญ่ไว้ระบายแก๊สออกไปช่วยส่วนของมันไม้นะครับ ไม่ต้องห่วงเตาจะอั้นจะตันนะครับ สามารถถอดแก๊สได้นะครับ แต่ว่าตัวนี้ก็คือ หลังๆแล้วพี่จ่าไม่มีท่อแก๊สแต่ว่าใช้น้ำส้มมันไม้แทนนะครับจริงๆแล้วต้องมีแก๊สระบายตัวหนึ่งแต่ว่าพี่จ่าไม่ใช้นะครับเป็นการดึงไฟลงมาเอานะครับ ใช้ประเก็นเชือกจิกฝาตรงนี้นะครับอย่าลืมนะครับค่าย JB เอกลักษณ์ของเตาวิจารนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวมาตรฐานอุตสาหกรรมเลยนะครับ ต้องขออนุญาตพี่น้องให้เข้าใจว่าราคาค่าตัวไม่แพงเลยนะครับบอกว่าราคาตอนนี้อยู่ที่ 70ใบเทาไม่แพงนะครับ ไม่แพงขนาดของมันใหญ่มากนะครับมือมาไส้สามารถเปลี่ยนได้นะครับเราก็ ใช้ body มันต่อไปนะครับทำสวยและดีนะครับผม โอเคนะครับ อัปเดตให้ชมกันเท่านี้นะครับผมเจริญพร